สวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับสวัสดีครับคุณเอกพลและท่านผู้ฟังที่เคารพครับ
ครับอาจารย์ครับวันนี้อาจารย์มีเรื่องเล่าหรือว่ามีคำสอนอะไรดีๆมาบอกเล่าเรื่องราวให้กับผมแล้วก็คุณผู้ฟังบ้างครับอาจารย์
ก็วันนี้จะเล่าเรื่องคำสอนของคนจีนเขาอะนะเลยตั้งชื่อเป็นคำสอนมังกรโบราณ
ครับ
เขาก็โบราณจริงๆคำพูดคำจาอะไรของเขาที่เอามาใช้เนี่ยเป็นพันๆปีเกือบทั้งนั้นแต่มันก็พิสูจน์ได้ว่ามันยังทันสมัยในหนังจีนเราก็จะเจออยู่เรื่อยๆเดี๋ยวอาจารย์ก็จะพูดไปเรื่อยเดี๋ยวเราก็จะอ๋อนี่มันผ่านหนังจีนผ่านเรื่องสามก๊กผ่านเรื่องไซอิ๋วอะไรต่ออะไรมีเยอะแยะนะเอาละวันนี้หัวข้อแรกวรรคแรกเลยเนี่ยเขาบอกว่าผู้คนพร้อมใจกันภูเขาไท่ซานนั้นก็เคลื่อนย้ายได้สั้นนิดเดียวนะ
อืม ครับ อืม ครับ
ผู้คนพร้อมใจกันภูเขาไท่ซานนั้นก็เคลื่อนย้ายได้
อืม
อันนี้ก็คืออะไรก็คือความสมัครสมานสามัคคีอะ
ครับ
ใช่ไหม
ใช่ครับ
บ้านเราให้ดูแข่งเรือยาวอะจะสิบสองคนหกคนหรือยี่สิบคนยี่สิบฝีพายอะไรอย่างเงี้ย
อืม
สังเกตไหมว่าจะมีผู้นำอยู่ด้านหน้าข้างบนเลยคอยให้จังหวะเห็นไหมเอกพลสำคัญไหมสำคัญนะ
ครับ
จังหวะเนี่ยมันจะทำให้พร้อมเมื่อพร้อมแล้วเป็นไงมันจะไปเร็วขึ้นไหมมันจะไปเร็วขึ้น
อืมครับ
แต่ถ้ากาไม่มีคนให้จังหวะเนี่ย มันต่างคนต่างไปเป็นไงมันก็ไม่พร้อมมันไม่พร้อมแล้วมันก็ไปคนละทีไงก็เหมือนไวยทยากรที่อยู่ข้างหน้าคอยให้จังหวะเพลงปีชิงชาบเปียโนอะไรต่ออะไรพร้อมกันเพราะมีคนให้จังหวะใช่ไหม
ใช่ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นในสังคมการจะอยู่ร่วมกันได้เนี่ยมันก็ต้องพร้อมใจกันนะเช่นเคารพกฎหมายพร้อมกันเคารพให้เกียรติซึ่งกันและกันหรืออะไรต่างๆเนี่ยคือพร้อมใจกันปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ เพราะฉะนั้นเรื่องนี้จะเล่าให้ฟังในประเทศจีนจะมีเรื่องนี้เรื่องใหญ่เป็นนิทานแต่หลายคนพอเล่าเสร็จก็บอกเอ้ยมันจะเป็นไปได้ไงนิทานเรื่องลุงโง่ย้ายภูเขาอ่ะอาจารย์ชอบเล่าบ่อย
อืม อืม ครับ
เรื่องนี้ไม่ใช่อาจารย์จะมาเล่าอย่างเดียวนะแม้แต่เมาเซตุงตอนสมัยเขาขึ้นมาปกครองประเทศใหม่ๆเขาก็เอาเรื่องลุงโง่ย้ายภูเขาเนี่ยเล่าให้ตอนขุดคลองธงแดงอ่ะ
ครับ
ขุดคลองโดยไม่ได้ใช้เทคโนโลยีเลยคิดดูอะแล้วต้องมีคลองแยกเป็นร้อยเป็นพันคลองนะเอกพลคิดดูอะ
อืม โอ้เหรอครับ
แล้วคนนี้ต้องหอบลูกจูงเมียเช้าก็ต้องเดินขึ้นเขาลงห้วยแล้วก็ไปขุดเพื่อเซาะร่องให้กลายเป็นคลองเขาเรียกคลองธงแดงธงแดงก็คือธงชาติจีนเนี่ย
ครับ
แล้วทำจนสำเร็จอ่ะเมาเซตุงเขาก็เล่าเรื่องนิทานเรื่องลุงโง่เนี่ยเหมือนที่อาจารย์กำลังจะเล่าให้ฟังอะ
ครับ
จริงๆก็ชื่อลุงอะไรก็ไม่รู้หรอกแต่คนจีนเขาเขียนลุงโง่ย้ายภูเขาลุงคนนี้ก็อยู่หลังเขาไอ้เขาเนี่ยมาบังหน้านิดนึงจะต้องเดินขึ้นเขาแล้วก็ลงเสร็จแล้วก็ต้องไป ขายของที่ตลาดหรือว่าจะไปซื้อของมันลำบากเหลือเกินก็บอกกับลูกกับเมียครอบครัวคนจีนเนี่ยครอบครัวเขาก็ใหญ่
ครับ
เขาบอกเอ๊ะทำไงเราจะขุดไอ้ภูเขาเนี่ยย้ายภูเขาเนี่ยทิ้งไปให้หมดเลยแล้วชาวบ้านเนี่ยในหุบเขาเราจะได้เดินไปตลาดไปในเมืองได้ง่าย
ครับ
ก็ประชุมกันเนี่ยถ้าเป็นเราก็หัวเราะฟันหักเลยใช่ไหมคนไทย
ใช่ครับ
คนไทยยังสู้จีนไม่ได้ไง
อืม
เพราะฉะนั้นคนจีนก็บอกว่าไอ้ภูเขาเนี่ยมันใหญ่จริงแต่มันไม่โตกว่านี้แล้วมันไม่เจริญเติบโตแต่คนเราเนี่ยวันเนี้ยเราไม่ได้พรุ่งนี้ลูกเราก็มีหลานเราก็มี ก็มีคนฉลาดคนหนึ่ง เขาเรียกลุงฉลาดก็มาถึงบอกโอ้ยไอ้ลุงเอ้ยมึงจะโง่ไปถึงไหนภูเขาอ่ะขุดยังไงมันก็ไม่มีทางหมดหรอก
ครับ
ลุงโง่แกบอกทำไมจะไม่หมดใช่ไหมฉันขุดวันนี้ฉันตายไปต่อไปลูกมันนี่ก็ขุดต่อไอ้ลูกไม่หมดก็หลานก็มีต่อหลานขุดไม่หมดก็เหลนก็ยังมีต่อภูเขาเนี่ยมันไม่โตกว่านี้แล้วเดี๋ยวขุดเดี๋ยวก็ไปของมันได้เอง
<chuckles> ครับ
เออใช่ไหมใครฉลาดกว่ากันเนี่ยใช่ไหม
ครับ
คนฉลาดกอดอกเนี่ยแต่คนโง่ทำเพราะฉะนั้นในเรื่องนั้นเนี่ยเขาบอกว่าเทวดาฟ้าดินก็เห็นความเพียรพยายามของลุงโง่นะอันนี้ไม่แพ้มหาชนกตอนว่ายกลางทะเลเลยเหมือนกันนะ
อืม ครับ
เทวดาก็เอาภูเขาไทซานเนี่ยเอาออกไปช่วยลุงโง่อันนี้ในนิทานนะ
ครับ
ก็คือเทวดาจริงๆก็คือหยาดเหงื่อแรงงานของลุงโง่นี่แหละทำไปเรื่อยๆเรื่อยๆตามหลักคิดของแกแกไม่ไหวแกก็ให้ลูกลูกไม่ไหวก็หลานหลานไม่ไหวก็เหลนก็เหมือนเราอะถ้าเราคิดตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ห้านะที่ท่านคิดรถไฟอะเขาบอกโอ๊ยสมัยได้แค่นั้นอ้าวก็เองลองกลับไปสมัยรห้าสิได้รถไฟก็หรูแล้วใช่ไหม
อืม ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นพระองค์ท่านไม่ทำรถไฟไม่มีโรงเรียนนายร้อยไม่มีจุฬาไม่มีศิริราชตอนนั้นเนี่ยป่านนี้มันก็ไปไม่รู้เนี่ยไปอยู่หลังเขาไหนแล้วท่านเริ่มต้นให้ไงใช่ไหมรัชกาลที่หกก็มาต่อเจ็ดแปดเก้าสิบก็มาต่อกันเขาเรียกว่าภารกิจต่อเนื่องกันก็เลยขยายขยายเราเลยมีตึกรามบ้านช่องมีถนนหนทางมีการไฟฟ้าประปาจนทุกวันนี้จริงไม่จริงเอกพจน์
<chuckles> อืม จริงครับ
ไฟฟ้าสมัยรห้าต้นๆก็ยังไม่มีมามีตอนสมัยเจ้าพระยาสุรศักดิ์มนตรี
ครับ
ท่านจะไปดูงานแล้วก็ไปลองเอาบริษัทต่างประเทศมาแล้วมาสาธิตให้รัชกาลที่ห้าท่านได้ทอดพระเนตรแถวกระทรวงกลาโหมอะไรเนี่ยทุกวันนี้เพราะเมื่อก่อนต้องจุดเทียนใช่ไหมแล้วไฟมันไหม้อยู่เรื่อยเลยก็เลยอ้าวไฟฟ้าแรกท่านก็ไม่เคยเชื่อนะก็กลายเป็นไฟฟ้าก็กลายเป็นแถววัดโลกวัดเลียบแล้วเกิดขึ้นแถวนั้น
อืม ครับ อืม ครับ
แล้วก็ขยายมาเป็นไฟฟ้าฝ่ายผลิตอะไรจนทุกวันนี้ เนี่ยเห็นไหมมันก็ขยายไปเรื่อยๆจนความเจริญเติบโตการไปรษณีย์เมื่อก่อนใช้ตลับแก๊ปไงดาดาดิดดาดิดดาดิดอะไรเงี้ยใช่ไหม
อืม
มันก็กลายเป็นโทรศัพท์เป็นโทรโข่งโทรเลขโทรศัพท์กลายเป็นมือถือจนทุกวันนี้ใช่ไหม
อืม ครับ
ไอโฟน อีโฟน อะไรเต็มไปหมดแล้วทุกวันนี้ เพราะฉะนั้น
ใช่
เนี่ยไอ้การไอ้ที่เราได้รับมีความอยู่ดีมีสุขทุกวันนี้เราก็ต้องขอบคุณบรรพบุรุษที่เขาเริ่มต้น เขาเริ่มต้นอาจจะแบบโบราณโบราณอะไรต่างๆเนี่ยแต่ก็เป็นการเริ่มต้นเหมือนเอดิสันเริ่มต้นไฟฟ้าให้ใช่ไหม
ครับ ครับ
แผ่นเสียงหรือว่าภาพยนตร์สมัยก่อนเนี่ยสิ่งต่างๆเหล่านี้ต้องขอบคุณคนรุ่นก่อนๆที่เขาทำไปเพราะฉะนั้นไอ้ลุงโง่ย้ายภูเขาเนี่ยก็สอนเราเหมือนกันว่าเราเนี่ยมีความพร้อมเพรียงพร้อมใจกันมุ่งมั่นที่จะทำเพื่อชาติเพื่อบ้านเพื่อเมืองเพื่อสังคมหรือเปล่า
ครับ
หรือเกิดมาอยู่ไปวันวันหนึ่งปีหนึ่งสามร้อยสิบห้าวัน
อืม
เจ็ดร้อยกว่าชามคือเช้าชามเย็นชามนะเพราะฉะนั้นผู้คนพร้อมใจกันภูเขาไถ่สารจริงๆถ้าผู้คนคนไทยพร้อมใจกันสังคมมันก็ร่มเย็นเป็นสุขอ่ะจริงๆที่อยู่ร้อนนอนทุกตัวนี้พายุมาน้ำท่วมแดดออกอะไรต่างๆเนี่ยจริงๆอย่าไปโทษธรรมชาติเลยโทษคนเรานี่แหละจริงว่ะ
ครับ อืม จริงครับ
เพราะว่าไปตัดไม้ทำลายป่าไงแทนที่น้ำมันมามันจะปะทะเอาเหมือนง่ายๆเอกพลลงโกนหัวเคยบวชยัง
เคยแล้วครับ
ไอตอนโกนหัวใหม่ๆแล้วน้ำราดหัวเป็นไง
น้ำไหลเลยครับไหลผ่านเลย
มีนะ มีน้ำติดอยู่ที่หัวไหม
<laughs> เออไม่มีครับ
ไม่มีเพราะอ่ามันโกนหัวไงก็เหมือนป่าไงเพราะป่ามันโกรนแล้วเนี่ยน้ำก็ไม่เก็บไง
ใช่ครับ ครับ
เพราะถ้ามีป่ามันยังเก็บน้ำสะสมน้ำได้อะไรต่างๆกว่านี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
ยิ่งป่าอุดมสมบูรณ์มันก็คืออากาศก็ชุ่มชื้นมีความสงบร่มเย็นเป็นสุขพอไปตัดไม้ทำลายป่าเอาไปขายกินเอาไปทำอะไรต่างๆเหล่านี้ฝนมามันก็ไม่เก็บอะน้ำมาก็ไม่มีละมันก็ไปหมดอะลงทะเลหมดอะ
ครับ
ไม่ได้กักไม่ได้เก็บไม่ได้อะไรไว้เลยเพราะไม่มีป่าเห็นยังนี่ก็พร้อมใจกันตัดไม้ทำลายป่าเหมือนกันใช่ไหม
อืม ครับ
พร้อมใจกันในทางที่มันไม่ถูกไงในโลกนี้ในโลกของความเป็นจริงเนี่ยถ้าพร้อมใจกันทำดีมันก็ดีทุกคนเนี่ยไม่มีใครไม่รู้หรอกดีชั่วเป็นยังไงเอกพลว่าจริงปะ
จริงครับ
จริงอยากไปสวรรค์อยากเป็นชั้นพรหมอยากจะไปนิพพานกันมีความสุขกันทั้งนั้นแหละทุกคนในโลกอ่ะไม่เชื่อเราเอาหมาแมวมาดิแล้วไล่เตะมาดิมันจะกัดเอาไหมกัดสิเพราะมันก็อยากมีความสุขเหมือนกับเราอ่ะใช่ไหมแมวมันอยู่กับคนมันถึงต้องเอาอกเอาใจคนทุกอย่างใช่ไหมหมามันอยู่กับเจ้าของมันก็ต้องเอาอกเอาใจต้องไปต้อนรับซะหน่อยใช่ไหม
อืม ครับ
นายมาก็ต้องไปต้อนรับเนี่ยมันก็อยากจะมีความสุขเหมือนกันเพราะฉะนั้นคนที่ไปต้อนรับเจ้านายก็อย่าไปว่าเขา
อืม
เขาก็ต้องการให้คนรักอ่ะใช่ไหม
ครับ
เห็นหรือยังนี่คำคมคำภาษิตจีนเล็กๆน้อยๆเนี่ยมีประโยชน์มาก เอาอีกสักคำหนึ่งอันนี้เจ็บปวดกว่าเก่าอีกเขาบอกว่านกอีก๋อยก็ไม่รู้นะมันอาจจะเป็นนกกระยางอะไรก็ได้ประมาณนั้นแหละอาจารย์เคยอ่านเป็นของฝรั่งก็เป็นนกกระยาง แต่ว่าคนจีนบอกนกอีก๋อยสู้กันกับหอยชาวประมงพลอยได้ประโยชน์ ถ้าเรื่องนี้คนยังงงเล่าเป็นนิทานสั้นๆนิดนึง
ครับ
คือไอ้นกกระยางนกอีก๋อยเนี่ยมันเห็นหอยเนี่ยออกมาตากลมข้างบนออกมาจากทะเลยามเช้าเห็นพระอาทิตย์ขึ้นหอยก็อ้าปากนะหอยมันอ้าปากได้อย่างเดียวมันไม่มีขาไอ้นกอีก๋อยก็เห็นหอยเข้าไปก็เลยกินสิจิกเข้าไปที่หอยไอ้หอยเมื่อโดนนกกระยางเนี่ยไอ้นกอีก๋อยปากมันยาวเนี่ย
ครับ
อ้าวหอยทำอะไรก็งับสิงับนกนกอีก๋อยดิ
อืม
นกอีก๋อยบอกมึงปล่อยนะไอ้หอยบอกกับมึงก็มาจิกกูทำไมกูมึงก็ปล่อยกูก่อนดิคราวนี้ต่างคนต่างไม่ยอมไงใช่ไหม
ใช่ครับ
อันนี้อีก๋อยก็ไม่ยอมไอ้หอยก็ไม่ยอมต่างคนต่างไม่ยอมนี่ชาวประมงเป็นไงมาถึงชาวประมงได้ทั้งนกทั้งหอยเลยไหม
อืมได้ทั้งคู่เลยครับ
นั่นแหละเห็นไหมสังคมเราก็เหมือนกันระวังจะเป็นนกอีก๋อยกับหอยนั่นแหละ นะ
<laughs>
สู้มาเดี๋ยวชาวประมงอยู่ข้างนอกเอาชิ้นปลามันไปกินซะใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาบอกนกกับหอยสู้กันเนี่ยจริงๆเนี่ยชาวประมงก็ได้ประโยชน์เพราะบางประเทศบางชาติเขาเห็นเราทะเลาะกันเขาก็ชอบนะเพราะต้องการทำลายก็มีต้องการเชียร์ก็มีต้องการแช่งก็มีต้องการที่จะทำให้เราล่มสลายก็มีเพราะว่าเดี๋ยวนี้กลยุทธ์มันเยอะแยะไปหมดถ้าเราย้อนไปดูประวัติศาสตร์คนไทยจะไม่ค่อยชอบอ่านประวัติศาสตร์อ่านแล้วก็ไม่ค่อยคิด
ครับ ใช่ครับ
ถ้าคิดให้ดีสักนิดหนึ่งเราก็จะรู้ว่าที่เข้ามาตั้งแต่สมัยพระเอกาพระนารายณ์เงี้ยเข้ามาไม่ว่าจะเป็นโปรตุเกสฮอลันดาอังกฤษฝรั่งเศสสเปนหรืออะไรต่างๆเนี่ยล้วนแต่เขามาค้าขายก็จริงเนี่ยบางทีเขา ก็เอาดินแดนไปด้วยอย่างอังกฤษมีอาณานิคมทั่วโลกใช่ไหมตอนนั้น
ครับ
ก่อนอังกฤษจะเป็นพวกสเปนพวกฮอลันดาอะไรที่มากันสมัยพระนารายณ์ก็เหมือนกันนะพวกนี้เข้ามาก็ค้าขายค้าขายไปค้าขายมาเราไม่ได้ดังใจมันก็เอาฮอลันดามาปิดปากอ่าวเราก่อน ตอนหลังก็เป็นฝรั่งเศสในสมัยรัชกาลที่ห้าใช่ไหม
อืม ครับ
จริงๆไม่ได้เกี่ยวอะไรกันเลยมาเพราะไม่ถูกใจมันจะเอาอะ เอาปิดปากอ่าวเสร็จก็บังคับเอาแผ่นดินไปเอาเงินทองไปเราที่มีเงินถุงแดงไงเคยได้ยินไหมล่ะ
เคยครับ
ที่รัชกาลที่สามท่านทิ้งเอาไว้ให้รัชกาลที่ห้าก็เอามากู้ชาติได้เนี่ย
ใช่ครับ
จริงๆเงินถุงแดงก็ไม่พอต้องเก็บพวกเพชรนิลจินดาอะไรไปไถ่ออกมาจนได้แผ่นดินเรามาจนทุกวันนี้เพราะฉะนั้นแผ่นดินเราเนี่ยพูดตรงๆมันก็ศักดิ์สิทธิ์อ่ะ ใครก็กลืนไม่เข้าใครไม่ออกเหมือนกันจะเอาไปง่ายๆไม่ได้ เพราะฉะนั้นพวกที่จะมาเอาแผ่นดินเราตอนนี้มันก็กลืนไม่เข้าขายไม่ออกแล้วกรรมมันเริ่มชำระแล้วใช่ไหม
ครับ
ตอนนี้โดนทั้งนั้นนะไม่ว่ากันไอ้เกินอะไรเนี่ยโดนหมดแล้วแหละต่อไปมันก็โดนหมดเพราะว่าไปเอารัดเอาเปรียบชาวบ้านเขาเพราะฉะนั้นนกอีก๋อยเนี่ยสู้กับหอยชาวประมงก็พลอยได้ประโยชน์ไปด้วยโอ้โหเป็นไงล้ำลึกไหมล่ะ
ลึกซึ้งมากเลยครับอาจารย์
ไม่แปลกใจหรอกสีจิ้นผิงเขาจึงใช้คำพวกนี้เอามาพูดอาจารย์ซื้อหนังสือมาเล่มเบิ่มเลยเขาก็เอาคำพูดพวกนี้มาแล้วเขาก็เอาคำพูดพวกนี้ไปขยายผลในการปกครองบ้านปกครองเมืองของเขาเพราะเรื่องพวกนี้เป็นเรื่องใหญ่มันไม่ใช่เรื่องเด็กๆจะฟังนะผ
คูรับ
้ใหญ่ฟังได้ด้วยนะ
ใช่ครับอาจารย์
ใช่ไหมพอฟังแล้วก็ต้องคิดคิดให้ไกลมองให้กว้างคิดให้ไกลใฝ่ให้สูงไม่ใช่มองแค่คิดใกล้แล้วยังใฝ่ต่ำอีกนะ
<laughs>
ประเทศชาติมันจะไปเหลืออะไรล่ะใช่ไหม
ครับ
นี่นกอีก่อยอ่ะ อีกสักประโยคหนึ่งอันนี้เอกพล แต่งงานยัง
ยังเลยครับอาจารย์
ยังโสดนะอ่าฟังให้ดีนะ
ครับ ครับ
คนจีนเขาบอกไร้บุพเพสันนิวาสถึงอยู่ต่อหน้าก็หาพบไม่มีบุพเพสันนิวาสแม้ไกลพันลี้ยังได้มาพบผ่าน
อืม อืม
จริงป่ะ
ครับเหมือนพรหมลิขิตไหมอาจารย์
ที่ที่เรา ที่เราผมลิขิตจริงๆไม่ใช่ล่ะพวกนี้มันมาจากอะไรรู้ไหมมาจากคำสอนพระพุทธเจ้าเนี่ยบอกว่าเราเป็นผัวเมียกันในชาตินี้อยากจะพบกันอีกในชาติหน้าเนี่ย จะต้องมีทานมีศีลมีจาคะมีศีลเสมอกันมีจาคะเสมอกันแล้วก็มีปัญญาเสมอกัน
อืม
ถ้ามีเสมอกันสามอย่างมีศีลเสมอกันคือไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์อยู่ในร่องในรอยเหมือนกันเนี่ยมีศีลมีจาคะรู้จักเสียสละเหมือนกันเนี่ยสุดท้ายเลยมีปัญญาตรงเนี้ยปัญญามันคุมทั้งศีลทั้งจาคะนะ
ครับ
เพราะปัญญามันเหมือนคนพระพุทธเจ้าเปรียบเทียบเหมือนว่าคนอยู่ที่สูงอ่ะมันจะเห็นได้กว้างไกลกว่าคนที่อยู่ข้างล่างจริงป่ะ
ครับ
ไม่ใช่เอกพลขึ้นไปกองบัญชาการทหารสูงสุดชั้นบนสุดอะมองไปเห็นถนนแจ้งวัฒนะได้แต่คนที่อยู่กับพื้นน่ะพื้นล่างชั้นล่างฟลอร์ล่างเลยมันมองไม่เห็นหรอก
อืม
แค่ถนนจะมองเห็นหรือเปล่าต้องขยิงใช่ไหม
ครับ
เพราะฉะนั้นคนมีปัญญาเขาก็จะมองได้ลึกซึ้งเขาจะไม่ทำชั่วเขาจะทำแต่ความดีเพราะปัญญาไง
ครับ
ปัญญามันทำให้ไปนิพพานก็ได้ครับถ้าไม่มีปัญญาก็ทำให้ไปนรกได้เหมือนกัน
อืม
เพราะฉะนั้นพอเสร็จแล้วเนี่ยมาดูตรงนี้ไร้บุพเพสันนิวาสไร้บุพเพบุพเพมันไม่ใช่บุพเพแล้วก็เหมือนที่พระเจ้าบอกคุณเคยมีบุญต่อกันมาเคยคบกันมาเคยผูกพันมาแล้วก็มีศีลเสมอกันมีจาคะเสมอกันแล้วก็มีปัญญาเสมอกันเนี่ยชาติหน้ามันก็เจอกันอีกอ่ะ แล้วมันก็เจอกันไปเรื่อยๆอ้าวถ้าสังเกตนะคนที่เขาสามารถระลึกชาติได้เขาก็ยังรู้ได้เนี่ยเคยเกิดเป็นคนนู้นคนนี้ผัวฉันเป็นคนนู้นคนนี้ยังรู้เลยใช่ไหม
ครับ
ไร้บุพเพสันนิวาสแต่คนจีนเขาเรียกบุพเพใช่ไหมเราก็เรียกบุพเพ
<laughs>
ถึงอยู่ต่อหน้าก็ไม่พบอ้าวเหมือนคนอยู่ต่อหน้าทำงานที่เดียวกันมันยังไม่ได้แต่งงานกันเลย
ครับ
แต่ดันไปแต่งกันอีกฟากฝั่งหนึ่งก็มี จริงว่า
จริงครับ
เนี่ยมีบุพเพสันนิวาสแม้ไกลพันลี้เนี่ยยังได้มาพบกัน อ้าวบางคนก็ไปแต่งงานก็คนเมืองนอกเมืองนอกมาแต่งงานเมืองไทยมีไหมล่ะเยอะแยะเลยใช่ไหม
อืม ใช่ครับ
หรือภาคเหนือไปได้ภาคใต้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมาได้คนกรุงเทพกรุงเทพไปได้เชียงใหม่เชียงรายมีหมดแม้อยู่ไกลพันลี้ยังได้ผ่านพบ นี่คือมีนะมีมีบุพเพซึ่งกันและกันคำว่าบุพเพสันนิวาสก็คือมีเคยทำบุญร่วมกันมาอย่างนี้ดีกว่าใช่ไหม
อืม ครับ
ภาษาไทยง่ายๆเคยทำบุญร่วมกัน แต่คนคนไม่ได้ทำบุญร่วมกันเนี่ยโหรักกันปานจะกลืนกินเลยสามปีห้าปีสังเกตไหมไม่ทันอะไรเลยไปแล้ว
ใช่ครับ
บางคนถึงบอกว่าเจอกันแล้วก็เหมือนแม่เหล็กดูดกันบางคนก็แม่เหล็กขั้วเดียวก็ดันกันผลักกันอะไรเงี้ย
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยไร้บุพเพเนี่ย ถึงอยู่ต่อหน้ากันไปเพราะบางคนอยู่ใกล้ หรือบางคนจะแต่งมั่นกันแล้วยังไม่ได้แต่งกันเลยก็มีใช่ไหม
ครับ
อย่างในสมัยโบราณที่พระพุทธเจ้าเราอ่ะ คนแต่งงานนัดกันวันเวลาเรียบร้อยแล้วนะทีนี้ฝ่ายชายอ่ะก็ไปดูหมอสิ บอกเฮ้ยไม่ได้วันเดือนปีอย่างนี้ไม่ใช่ไม่ถูกต้องรอพรุ่งนี้ก่อนอ้าว ก็พอถึงวันเวลาไม่ไปรออีกวันหนึ่งไอ้เจ้าสาวรอเก้อวันแรกไง ก็เลยไปหาเจ้าบ่าวอยู่ใกล้ๆแต่งก็เลยอ้าวแต่งไปแล้ว พออีกวันนึงไอ้เจ้าบ่าวไปเก้อแล้วคนนี้เขาเอาไปรับประทานเรียบร้อยแล้ว
<laughs>
อ้าวเห็นไหมเหตุการณ์อย่างนี้เอกพลว่ามีมาเยอะแยะเลยนะ
ใช่ครับ
เอาพอจะนัดวันเวลาเอ้าเกิดมีเหตุการณ์ไปอ่ะอันนี้ก็ได้ไปได้ใหม่มันมีเยอะเรื่องทำนองนี้ไปฟังเรื่องราวของทอเลียงพิบูลหรือไปฟังเรื่องอะไรเนี่ยบางคนเนี่ยจะจะแล้วก็ยังไม่ได้ก็ไม่ต้องนะดูดารงดาราหรือนักร้องนักอะไรที่เราเห็นเห็นกันใช่ไหม
ครับ
จะจะจะอ้าวอะไรความคิดไม่ตรงกันนะ
<laughs>
ไปด้วยกันไม่ได้อะไรเงี้ยบางคนอยู่มาตั้งห้าปีสิบปีบอกไปด้วยกันไม่ได้ แสดงว่าไปกันมานานแล้วยังไปด้วยกันไม่ได้ <laughs> ใช่ไหมกระบวน
ใช่ครับ
เพราะนั้นน่ะไร้บุพเพถึงอยู่ต่อหน้าก็ไม่พบเนี่ยจำไว้เลยแต่ถ้ามันมีบุพเพสันนิวาสแม้ไกลพันลี้ก็เจอเอาบางคนเนี่ยรักกันแล้วมันไม่ได้นะเก้าห้าปีสิบปีเลยแต่พอมาเจอคนคนหนึ่งที่มันใช่อ่ะแป๊บเดียวแล้วอยู่ยาวเลยก็มีใช่ไหม
อืม ครับ
เนี่ยเห็นไหมนี่เป็น ภาษาจีนเนี่ยไม่ใช่ไทยแต่ไทยเอามาใช้ก็ได้
<laughs>
อีกประโยคสุดท้ายตรงนี้โอ้โหเอกพลหัวเราะกากแน่เลย คนจีนเขาบอกว่ามีเงินก็ใช้ผีโม่แป้งได้ เคยได้ยินไหม
มีเงินจะใช้ผีเหมือนใช้เงินในการแก้ไขปัญหาป่ะครับ
ก็ผียังยอมรับได้เลยเงินนะคิดดู
ครับ
<laughs> ปกติผีมันไม่ได้ใช้มันง่ายๆนะผีมันมันไม่ได้ใช้เงินนะ
ครับ
แต่จีนเนี่ยเจ็บปวดมากเลยเอ้า ประเทศไทยเนี่ยมีแปะเจี๊ยะเก๋าเจี๊ยะอะไรเนี่ยเคยได้ยินแปะเจี๊ยะเก๋าเจี๊ยะไหม
เคยได้ยินครับ
มันแปลว่าอะไรอ่ะ
มันเหมือน
เอาเวลาจะเข้าโรงเรียนเข้าสถาบันต้องมีแปะเจี๊ยะใช่ไหม
ใช่ครับ
แปะแปลว่าขาวไงเจี๊ยะแปลว่ากิน
ครับ
แปะเจี๊ยะก็ขาวขาวเงินเหมือนกันไหนใส่ซองนิดหน่อยหน่อยเอาไปช่วยโรงเรียนสิบล้านยี่สิบล้านเนี่ยเขาเรียกแปะเจี๊ยะ
อืม
ถ้าเก๋าเจี๊ยะล่ะเก๋าเจี๊ยะเนี่ยเก๋าแปลว่าหมา
<laughs>
เก๋าเจี๊ยะให้หมามันกินไป เอ้าเวลาพ่อค้าแม่ค้าโดนหน่วยงานบางหน่วยไปรีดเงินเขาไง
ครับ
อันนั้นอันนั้นเขาเรียกเก๋าเจี๊ยะ
ครับ
คนจีนเจ็บปวดไหมล่ะ
เหมือนโดนด่าไปด้วยนะครับ
เอ้า ก็เก๋าเจี๊ยะไงใครจะเต็มใจถ้าถ้าแปะเจี๊ยะนี่ขาวๆแบบเอาลูกเข้าโรงเรียนเข้ามหาวิทยาลัยเข้าทำอะไรเงี้ยก็เรียกว่าแปะเจี๊ยะ
ครับ
เรียกเขาสวยนะใช่ไหมถ้าเก๋าเจี๊ยะเนี่ยแปลว่าให้หมามันกิน
<laughs>
อ้าวเจ็บปวดไหมล่ะ
ครับผม
แต่ก็ยังมีคนรับเก๋าเจี๊ยะเยอะ เพราะฉะนั้นในในภาษิตจีนเนี่ยเขาบอกว่ามีเงินก็ใช้ผีโม้แป้งได้โอ้โหเป็นไงเอกพล
อืม
ก็แสดงว่าเงินเนี่ยมันมีอิทธิพลไงผียังใช้ได้เลยคนจีนเขาใจแต่งมากเลยนะ
ครับ
ผีเนี่ยมันไม่เอาเอา เอกพลตายไปเป็นผีแล้วจะใช้เงินไปซื้ออะไรใครเขาจะรับอ่ะ
อืม
ก็เราเป็นผีไงใช่ไหม
ใช่ครับ
แต่ภาษิตเนี่ยมันถึงกึ๋นจริงๆถึงรากไส้จริงๆเลยแบบโอ้โหจิตใต้สำนึกเลยก็เลย <laughs> จิตใต้สำนึกอย่างสูงเลยนะ
ครับ
มีเงินใช้ผีโม่แป้งไว้ผีมันยังเห็นแก่เงินเลยคิดดู <laughs> คนจะไปเหลืออะไรล่ะเอกพลอ้าวเอกพลว่าไม่จริงอ่ะคนธรรมดาคนอะไรก็ได้พอเงินเข้าไปนี่อ่อนไหม
อ่อนทุกคนเลยครับ
เอออ่อนนี่สิบล้านไม่เอาร้อยล้านโอ้ยตาโตเลยใช่ไหม
ครับ
เงินน้อยๆไม่เท่าไหร่แต่ได้เงินมากๆเนี่ยมันง้างได้หมดแล้วใช่ไหม
จริงครับ
เงินเนี่ยโอ้โห โลกเราที่มันปั่นป่วนเนี่ยตัวนี้ตัวเดียวตัวเงินนี่แหละแต่ไม่ใช่ตัวทองนะตัวเงินอย่างเดียวนี่แหละ มีเงินก็ใช้ผีโม่แป้งได้เอกพลจำไว้เลยนะชีวิตรับรายการนี้ก็ต้องเจอแล้วเออมีเงินเข้ามาตรงไหนไอ้ตรงนั้นก็ โอ้โห ยิ่งกว่าน้ำนี่แหวกออกเป็นแถวเลยใช่ไหม
จริงครับ
เอาได้หมดอะเงินเนี่ยเอาไม่ไม่เชื่อลองดูก็ได้เนี่ย
ครับ
เอกพลมีสักพันล้านหมื่นล้านโหสาวๆนี่จะมากันเต็มเลยอะ
<laughs>
จริงป่ะ
ครับ
หรือถ้าสาวมีเงินก็หนุ่มเต็มเลยอ่ะใช่ไหม
ครับ
อ้าว มันก็เป็นเรื่องจริงไงถ้าใครบอกไม่จริงก็ลองไปดูประวัติศาสตร์เรื่องเงินเงินทองทองดูก็ได้ดิ
ครับ
ก็ชัดเจนแล้วอ่ะบางคนก็ยอมเสียความรู้สึกเพราะเงินก็มีใช่ป่ะ
ครับ
เอาไอ้ที่มันเต้นกันโป๊ะโป๊ะวับวับแบมแบมที่ตามงานวัดงานวาอ่ะ เสี่ยงกับนรกยังเอาเลยใช่ไหม
<laughs> จริง
ยังยอมเลยอ้าวจริงว่า
ครับ
ไปทำบาสีบาเถลิงในวัดในวาในอะไรต่างๆเนี่ยมันก็ยอมไงเพื่ออยากได้เงินไงหรือยอมอะไรต่างๆหลายอย่างเพื่อเงินนั้นแหละ จริงว่ะ
ครับ
บางคนแต่ที่เงินเรื่องเงินเนี่ยพระพุทธเจ้าพูดไว้นานแล้วนะ ฟังสักนิดเนี่ยปิดท้ายเพื่อจะได้เข้าใจ
อืม ครับ
วันหนึ่งผู้เจ้ากับพระอานนท์เนี่ยเดินไปบิณฑบาตแล้วก็ไปเห็น ถุงเงินมันร่วงอยู่พระพุทธเจ้าอานนท์เห็นไหม อสรพิษ พระอานนท์ก็บอกเห็นผู้เจ้าค่ะแล้วก็ไปไอ้ชาวนาบอกไหนอสรพิษเนี่ยพระโคตมะบอกอสรพิษก็เลยปาแหลนมาแทงเอ้าไม่ใช่นี่กหาปณะก้อนถุงก็เริ่มเลยก็เก็บตำรวจมาพอดีจับไอ้ ชาวนานี่ไปเลยชาวนาบอกไม่ใช่เขาไม่ได้ขโมยมา พระพุทธเจ้าบอกว่าอสรพิษจะแทงเข้าไปเป็นเงินเอาดินกลบไว้เดี๋ยวว่าจะเอาไปคืนหลวง
อืม อืม
ก็เลยไปฟ้องถึงพระเจ้าแผ่นดินพระเจ้าแผ่นดินก็ถามว่าพระพุทธเจ้าพูดจริงไหมก็เลยให้คนไปถาม
ครับ
พระพุทธเจ้าบอกจริงพอเห็นแล้วก็บอกว่ามันคืออสรพิษ แต่เอกผลว่ามันอสรพิษหรือเปล่า
อืม <laughs> ใช่ครับอาจารย์
มันอยู่ที่เราจะใช้ทำอะไร
ถูกต้องครับ
ใช้เป็นปูทางไปสวรรค์ก็ได้ปูทางลงนรกก็ได้นะ
ครับ <laughs>
เอาละวันนี้ก็มีเรื่องราวเล็กๆน้อยๆเอามาฝากกันพอหอมปากหอมคอนะเอกพล
ครับผมซึ่งสิ่งที่อาจารย์พูดมาผมว่ามันก็สะท้อนในหลายอย่างนะครับอย่างเรื่องเงินเองเรื่องทรัพย์สินเองมันเป็นแบบเหมือนดาบสองคมนะครับถ้าเราใช้ในทางที่ถูกหรือว่าใช้ในทางที่ดีมันก็เป็นประโยชน์ต่อคนส่วนรวมคนส่วนมาก ยังไงก็ต้องขอขอบคุณนะครับพลตรีหลักแก้วอมโรสถนะครับที่มาร่วมพูดคุยและให้แง่คิดดีๆกับเราในวันนี้นะครับขอบคุณมากนะครับอาจารย์ครับ